Passive Income สายอสังหาก็มีหลายแบบนะครับ แต่วันนี้ผมพาทุกคนมารู้สายของผมบ้าง Passive Income ในอสังหาสายโรงงาน Passive Income มันก็คือการที่คุณลงทุนใน Asset บางอย่างนะครับ ลงทุนในธุรกิจ ลงทุนในหุ้น ลงทุนในอสังหา แล้วคุณมีรายได้โดยที่คุณนั้นไม่ต้องไปทำงานสำหรับสายอสังหานะครับ โดยเฉพาะสายอสังหาโรงงานอย่างผมเนี่ยนะฮะ Passive Income มันก็คือค่าเช่าครับ ค่าเช่าหากคุณมีโรงงานแล้วคุณปล่อยให้เช่า มันจะกลายไปเป็น Passive Income ให้กับคุณ ค่าเช่าเราได้กันอยู่เท่าไหร่ครับ ตารางเมตรหนึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ ยาวจนไปถึงบางทำเลนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยก็มีนะครับ แล้วมันดียังไงครับ มันดีตรงที่สายโรงงานเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างกว่า คูณกับราคาที่ผมบอกเมื่อกี้ คุณได้เงินก้อนในการเป็น passive income นะครับ แล้วมันมีเทคนิคยังไง ที่เราจะไปเลือกหา passive income นะครับ คุณก็ต้องดู yield ของมัน ว่าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะได้ผลตอบแทนอัตราต่อปีนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราก็จะมองกันอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ขี้เหร่ดีกว่าฝากแบงค์แน่นอน และสิ่งที่หลายๆคนทำอยู่ก็คือไม่ได้ใช้เงินตัวเองครับ ใช้เงินธนาคาร คุณมีเครดิต คุณก็ไปกู้ธนาคารมา สมมุติว่า ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน คุณก็กู้ธนาคารมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ เป็นเงินที่คุณจ่ายส่วนต่างเพื่อจะลงทุนนะครับ คุณลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณเป็นคนเครดิตดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อโรงงานในราคา ยี่สิบ ล้าน ได้พื้นที่ประมาณ พันถึงพันกว่าตารางเมตรนะครับ คุณก็มีรายได้เป็น passive income เข้ามา หักลบกบกับอัตราดอกเบี้ย เงินผ่อนธนาคารก็ยังคุ้มนะ เดี๋ยวนี้ธนาคารเนี่ยเขาก็มีเป็นลักษณะของอ่า long loan นะครับ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยเขาผ่อนกันได้อยู่ประมาณสัก เจ็ด ปี แปด ปีใช่ไหมฮะ ตอนนี้ใครที่มีเครดิตดี และจะลงทุนในการซื้อโรงงานนะครับ สามารถที่จะกู้ได้นานถึง สิบสี่สิบห้า ปีนะครับ ก็จะทำให้รายได้จากที่คุณได้จากค่าเช่านะครับ หักกับรายจ่ายที่คุณผ่อนธนาคาร ก็ยังมีกำไรเป็น passive income นะครับ บางคนก็ลงทุนด้วยเงินสดทั้งหมด แบบนี้เขาเรียกว่าสายป๋านะครับ สายป๋าเนี่ยโอ้โหใครๆก็อยากเป็นเนาะนะฮะ หลายๆคนก็ลงทุนอย่างบริษัทมหาชนอย่างอมตะฮะ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ นะครับพวกนี้เป็นสาย Passive Income สายโรงงานตัวใหญ่ตัวเป้งตัวพ่อนะครับของประเทศไทยเลยคุณไปดูว่าเขาเติบโตกันมากขนาดไหนผมเนี่ยตัวเล็กๆนะครับแต่อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Passive Income ในอสังหาสายโรงงานน่าสนใจอยากชวนทุกคนที่มีศักยภาพและเล็งเห็นลองเข้ามาสู่วงการนี้นะครับท่านใดที่ต้องการที่จะเริ่มต้นนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาผมก็ได้นะครับหากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเหมือนเดิมให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการออกแบบการก่อสร้าง การตลาดแล้วก็การขายอสังหาริมทรัพย์สายโรงงานเฉพาะเจาะจงอย่างที่ผมชำนาญนั้น inbox สอบถามติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ